ป๊าด ไข่ใหญ่แท้ นี่แหม อู้ แม่นไข่ทอไข่เป็ดเลยครับนี่ นะครับ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดนะครับ อยู่สวนยางนาครับ เห็ดละโงกครับ หมู่บ้านก็ได้ไปเป็นหลายเติบอยู่ครับ นี่ครับ เบิ่ง เบิ่ง โอ้ ดอกบานนะครับ บานใหญ่ซ้ำไหมครับ งามซ้ำ อู้ หมู่บ้านก็ได้ไปต้องหลายแล้วครับ มื้อนี้อีกครับ นี่ช่วงแลงๆ เลยครับ นี่ มาเก็บช่วงประมาณ 4 โมงแลงครับ เบิ่ง โอ้ ใหญ่ นี่ครับ โอ้ ดอกตูมดอกนี้งามคัก เบิ่ง เออ พ่อแม่เลยครับ งามคัก เบิ่ง พุ้นน่ะ งามแฮง เบิ่งครับ เออ ไหน มีอีกบ่ครับ ย่านย่างเหยียบเด้อนะครับ ใบไม้หลายครับ นี่ครับ โอ้ ดอกตูมครับ นี่ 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 โอ้ ดอกตูมน้อยๆ กำลังงามๆ เลยนี่ มีดอกเดียวบ่นี่ ตรงนี้ ต้องเคลียร์หาครับ โอ้ นี่ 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 นี่ดอกหนึ่ง โอ้ นี่ครับ โอ้ เหลืองอ้อยเลย นี่อีก โอ้ เบิ่งครับ ไอ้ สามดอก เออ หม่องเดียวครับ โอ้ มันต้องเคลียร์หาครับ เดี๋ยวสิหาย่างเคลียร์หาก่อนครับ เบิ่งนะ นู่น นี่ครับ นี่ เออ เริ่มเกิดครับ ทยอยเกิดหลายมื้อแล้วครับ นี่ครับ ป่ายางนา 7 ปี เอ้า เห็ดอีหยังนี่ บ่แม่นเห็ดละโงก เห็ดอีหยัง <laughs> โอ้โห จัก เอ้า คนนี้ครับนั่น เอ้า นั่น นั่น โอ้ มาอยู่ทางนี้อีกครับนี่ โอ้ มาอยู่ใกล้ป่ายางเขาแท้ เบิ่ง ใกล้ต้นยางเขาแท้ เออ อันนี้บ่สีเหลืองอ๋อยคือดอกที่ผ่านมาครับ เหลืองจางๆ นะ นี่บ่ เอ้า คือมาเกิดไกลแท้ ไกลจากโคนต้นแท้ เอ้า นี่ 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 โอ้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เออ โอ้ โอ้ เอานี่อีกครับ อุ้ย ฮอยคนเหยียบ แสดงว่าเขากรีดยางเหยียบเด้นี่ครับ เบิ่ง หักเลย เบิ่ง เบิ่งนะ เออ ครับ โอ้ สุดยอดเลย ไปหาต่อครับ มีอีกบ่ โอ้ มันมาเกิดไกลแท้นี่ เออ ดอกตูมครับ เบิ่ง เออ ปานไข่น่ะ <laughs> ปานไข่ ไข่เหลืองอยู่ในไข่ขาวไหมครับ เบิ่ง โอ้โห สุดยอด มีอีกวะ เออ เอาอีกแล้ว นี่อีกแล้ว พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เกิดหลายครับ เบิ่ง พุ้น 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 เออ ไป งามงาม โอ้ เกิดหลายแท้ เมื่อวานก็ได้ตั้งหลายครับ โอ้ ยังบ่ทันได้เคลียร์หาได้เลยนะครับ ขนาดย่างเบิ่งแค่นี้ยังหลายขนาดนี้แล้ว มีครับ โอ้ ป๊าด ไข่ใหญ่แท้ นี่ไหม โอ้ แม่นไข่ทอไข่เป็ดพุ้นเลยครับนี่ ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่ง ทอไข่เป็ดเลยเด้อนี่ เออ โอ้ ได้อีกละ มีอีกบ่ ไปหาต่อครับ นี่ครับนี่ นี่อีก เบิ่ง นี่ น่าจะเป็นไข่ครับ ไข่เห็ดระโงก โอ้ เกิดหลายนะ ถ้าเคลียร์คือสิเห็นหลายกว่านี้อยู่เด้อครับ เบิ่ง มันสิได้ บ่มีเวลาเคลียร์นะครับ นี่พวกเห็ดแบบนี้ก็หลายครับ เกิดหลายครับ โอ้ ไหนครับ ในเวลาเก็บ บ่ได้เอามีดมา อุ้ย หัก อุ้ย ตาย ตาเสียดายแต่ โอ้ย เนาะ หัก โอ้ย แกะเอามือแกะเอาเด้อครับ นี่บ่ได้เอามีดมา งามครับ มือแกะเอา งัดเอา <laughs> นี่นะ นี่ มืองัดเอา เออ โอ้ย <laughs> แกะไปบ่เบิด มืองัดเอานะครับ เอามากองไว้นำกัน เดี๋ยวมันสิหลง บ่ได้เอาแนวใส่มาซ้ำนะครับ ไหนตรงไหนอีกล่ะ ที่เห็นไว้ โอ้ ทางพี้ครับ โอ้ มื้อนี้เกิดหลาย นี่เกิดใกล้สวนยางเขาเลยนี่ ครับนี่ แกะเอา นี่ครับ แกะเอา อันนี้คืออยู่เลิกแท้ โอ้ แกะบ่ได้ มัน ปาดเห็ดอันนี้มันเหรอ ขาดเลย ครับ กองไว้ก่อน กองไว้นี่ก่อน นี่ โอ้ย ดอกนี่หัก โอ้ แข็ง <laughs> มีดงัด นี่ครับ กองไว้ก่อน ได้อีกละ นี่ ดอกนี่งามสุดแล้ว อุ้ย ลึกแท้ นี่ เบิ่ง สุดยอดเลยครับนี่ งามคัก เฮ้ย อ่ะ นี่อีก เก็บกองมาก่อน ยุงก็หลายครับ บ่ได้เอาแนวป้องกันมา เบิ่ง แกะ งัดเอา อ่ะ กองไปก่อน นี่มาถึงข้าว ให้ไข่เป็ดใหญ่ ไข่ใหญ่แล้วครับ ไข่เป็ดใหญ่ เออ พ่อแม่เอ้ย สุดยอดเลย ไข่เป็ดใหญ่ เออ บาด เบิ่ง อู้ หนึ่ง เออ ใหญ่งามอีหลี วางกันครับ ไหน ตรงไหนอีกวะนี่ เห็นอยู่ไปทางนี้ โอ้ย เห็ดพวกนี้มันหลายเนาะ นี่ นี่ครับ เออ เอ้า เอ้า มีดอกนี่ โอ้ย นึกว่ามีดอกเดียว ตาย เกือบว่าเห็นดอกนี้ละ บอกแล้วต้องเคลียร์หา เอ้า มันหลุดตัวนี้ มันล้มแสดงว่าคนมาย่างเตะนี่ เออ ไอ้ยะ พู้นน่ะอีกนะ โอ้ ครับนี่ วางมาก่อน พู้นน่ะ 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 เออ ถืกแสงแดด เงาวับเลยบัดนี้ อันนี้มันเห็ดละโงกบ่นี่ <laughs> แม่นไข่มันบ่นี่ น่าสิแม่นนะ เอ้ย บ่แม่นเห็ดละโงกตัวนี้ เห็ดอีหยังก่อ เอ้ย เห็ดละโงกคือเป็นแปลกแท้วะ เบิ่งครับ เห็ดละโงกนี่ แต่มันเป็นจั่งซี้ นี่ครับ ข้างในเป็นสีเหลือง ไข่เห็ดละโงก แต่มันคือเป็นแบน คือเห็ดไอ้อีหยังก่อ เห็ดอีหยังที่เคยเห็นมันเกิดตาม นี่ไหมครับ <laughs> จำบ่ได้คือกัน ว้า สุดยอด เฮ้ย เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์หาก่อนครับ นี่ อันนี้ก็ไข่มันนี่ครับ ไข่เห็ดละโงกเด้นี่ นี่ขาวๆ นี่ พุ้น นี่ โอ้ อันนี้หักแล้วนะครับ นี่ มันหัก มันหลุดจากตรงนี้ นี่ ย่างเตะ นี่ครับนี่ เออ ดอกรุ่นนี้นี่ นี่น้อยนี่ กำลังงามๆ พี่อีกเบิ่งครับ เออ สุดยอด สุดยอดหลาย เอ้ย สองดอกติดกันเลยนะ เออ เจ็บมือหมดแล้วครับ <laughs> บ่ได้เอา บ่คิดว่าสิได้มาเก็บเลยนี่ครับ มาเบิ่งซื่อๆ ว่ามันมีบ่มื้อนี้ครับ มีหลายเลย มีหลายเลย เออ สุดยอด นี่อีกครับ นี่ โอ้ ไอ้ดอกนี่ตัวมันหลุดจากอันนี้ มันคนย่างเตะนะ เพราะว่าคนย่างดูครับ เบิ่งพุ้นน่ะ เออ ไอ้ยะ นี่ โอ้ ดอกนี่เหี่ยว อ่ะ ปล่อยไว้ให้มันเป็นเชื้อต่อ ไว้ นี่แหละ เบิ่งครับ ดอกมีแต่งามๆ เลย รอบนี้เห็ดไอ้ละโงกขาวบ่เห็นเลย นี่ดอกหนึ่งไหมนี่ ดอกหนึ่ง
นี่ ไข่ละโงกขาว
เห็ดละโงกขาวรอบที่แล้วเลย อู้ ได้ตั้งหลาย รอบนี้บ่เห็นเกิดเลย เบิ่ง โอ้ เห็ดดอกนี้งามครับ โอ้ ครับ เบิ่ง สุดยอด นี่ครับ โอ้ ไข่งามอีหลี เบิ่ง ไข่เห็ดละโงกเหลืองครับ เบิ่ง เอ้ย งามครับ เบิ่งนะ โอ้ สิหลุดเหรอ <laughs> เบิ่ง งามครับ เบิ่ง ไข่เห็ดละโงก สามไข่ครับ นี่ครับ ได้ส่ำนี้นะครับ ถือว่าหลายนะครับนี่ เก็บเฉพาะเท่าที่สายตามองเห็นครับ เบิ่ง ถ้าเคลียร์คือสิได้หลายกว่านี้ครับ นี่ อันนี้ไข่เห็ดละโงกครับ ข้างในมันเป็นสีเหลืองนี่ครับนี่ นี่ครับ นี่ งามครับ ไข่ใหญ่ครับ เบิ่ง นี่ดอกนี้ก็ นี่แหมงามสูงใหญ่เลยครับ สูงอาดลาดเลยนี่ สุดยอด นี่ครับผลงานครับ เก็บเห็ดละโงกอยู่ในสวนยางนาครับ อันนี้เก็บรอบเช้าครับ ล้างไว้แล้วครับ ล้างไว้อย่างงามเลยครับ อันนี้เก็บรอบแลงครับ เก็บวันที่ 22 พฤษภา 2568 ครับ เบิ่งไข่ใหญ่ดี นี่ไข่นี่ใหญ่ครับ นี่ครับ งาม นี่เห็ด มีเห็ดละโงกขาวพร้อมครับ แต่สีส่วนมากเป็นเห็ดละโงกเหลือง อันนี้รอบเช้า อันนี้รอบเย็นครับ สุดยอดครับ